สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ แต่ว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยมีท่านนายกเป็นประธานนะครับ ซึ่งมีการเลื่อนการประชุมมากันก็หลายครั้งแล้วนะครับ มาดูกันว่าในการประชุมครั้งนี้จะมีการ ผ่านเรื่องต่างๆออกมาหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินให้กับกลุ่มผู้ที่มีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วไปแล้วนะครับ และผู้ที่จะต้องลงทะเบียนโดยไม่มีสมาร์ทโฟนโดยกำหนดเวลาวันเวลาในการลงทะเบียนเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร อันนี้ก็ต้องรอการประชุมเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี้ก็ในตอนนี้ก็แบ่งออกเป็นสามเฟสแล้วนะครับ คือหนึ่งของกลุ่มเปราะบางที่โอนเงินผ่าน บัญชีพร้อมเพย์ไปแล้วนะครับ และกลุ่มที่สองผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ และกลุ่มที่สามในเฟสสามนะครับ ผู้ที่จะต้องลงทะเบียนโดยที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้สองและสามนะครับ จะต้องผ่านเกณฑ์การคัดกรองรายได้ด้วยการข้อกำหนดต่างๆนะครับของโครงการ ซึ่งรูปแบบของโครงการในการโอนเงินก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงว่าจะมีการโอนเงินให้ก่อนนะครับในเฟสที่สอง ซึ่งรวมในเฟสที่สองที่สามที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองคุณสมบัตินะครับ ว่าจะนำผู้ที่มีผู้สูงอายุนะครับมาทำการโอนเงินให้ก่อนนะครับ แต่ว่าต้องรอการประชุมในวันที่อังคารที่จะถึงนี้นะครับ ว่ากลุ่มผู้สูงอายุนี้จะนับรวมอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าผ่านออกมาแล้วก็จะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านเกณฑ์ที่คุณสมบัติทั้งสองกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุก็จะได้รับการโอนเงินเป็นกลุ่มแรกนะครับ ซึ่งให้เหตุผลว่าเป็นกลุ่มผู้ที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ และได้รับการสนับสนุนเป็นกลุ่มแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องรอการประชุมเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆ ว่าจะมีการนับอายุของผู้สูงอายุที่เท่าไหร่นะครับ และประกาศกำหนดการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลบแอปทางรัฐนะครับ และใครที่ไม่ได้เข้าใช้แอปทางรัฐนานนะครับ จะไม่สามารถเข้าใช้แอปได้เนื่องจากจะต้องใส่รหัสผู้ใช้รหัสใหม่ต่างๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าทางแอปทางรัฐนะครับ และกดปุ่มสีเขียวว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนดูนะครับเมื่อกดแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ คือขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนรอบผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ซึ่งจะต้องรอรอบต่อไปสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งก็ต้องรอกำหนดการจากทางรัฐบาลนะครับ แล้วเราลองกดปุ่มกรุณาเข้าสู่ระบบนะครับ จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ โดยจะขึ้นหน้าให้เราใส่บัญชีผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านรวมถึง PIN code ที่เราให้เราตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถึงจะเข้าไปใช้แอปทางรัฐได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตั้ง PIN code ใหม่และกดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราเข้าไปตรวจสอบการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดแถบสีเขียวแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็คือ หน้าที่จะแสดงว่าท่านอยู่ที่สถานะไหนนะครับส่วนถ้าขึ้นหน้านี้ไปถึงกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการโอนเงินเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีบัตรผู้พิการนะครับและกลุ่มพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะเป็นขึ้นหน้านี้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าในกลุ่มในเฟสที่สองที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและและยังไม่ได้รับการโอนเงินนะครับก็จะขึ้นหน้าแจ้งสถานะว่าท่านอยู่ที่สถานะที่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็ต้องอยู่ที่สถานะที่สามนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลบแอปทางรัฐนะครับเพราะจะต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะและในการกดรับสิทธิ์สำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับสำหรับการที่ลบแอปไปแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดใหม่นะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้าไปใช้แอปทางรัฐเลยนะครับเป็นเวลานานๆแล้วก็ขอให้เข้าลองเข้าไปเช็คดูนะครับเพราะว่าอาจจะต้องเข้าใส่รหัสผู้ใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อถึงเวลาในการรับกดรับโอนเงินอีกครั้งหนึ่งท่านอาจจะต้องเสียเวลาในการเข้าไปสู่ระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าไปตรวจสอบแอปของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่เสียเวลาในการกดรับโอนเงินนะครับเมื่อผ่านโครงการแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอในวันนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมในแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ